คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลก็เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก เมษายน หกสี่ ก็จะมาถึงแล้วนะครับ โค้งสุดท้ายแอดก็มีข้อมูลมาฝากท่านผู้ชมนะครับก็เป็นเลขเด่นบนเด่นล่างของแอดสายน้ำแล้วก็แอดเวียงพิงครับท่านผู้ชมไปดูข้อมูลแรกกันครับจากแอดเวียงพิงครับแอดเวียงพิงก็ให้ข้อมูลเลขหลักสิบเลขหลักหน่วยล่างมาครับได้แก่เลขสามเลขสี่เลขห้าเลขเจ็ดครับท่านผู้ชมก็จับวางกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดเวียงพิงครับที่ให้ข้อมูล เลขหลักสิบเลขหลักหน่วยล่างมาครับเรามาดูครับในส่วนของแอดสายน้ำก็ให้ข้อมูลบนมาและข้อมูลล่างมานะครับใบนี้เป็นข้อมูลบนซ้ายมือของท่านผู้ชมก็งวดที่ผ่านมานะครับให้เลขห้ากับเลขเจ็ดครับเลขเจ็ดก็วิ่งเข้าไปที่สองเจ็ดศูนย์ครับท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งขวามือของท่านผู้ชมครับสิบหกเมษายนหกสี่แอดสายน้ำให้ข้อมูลบนเลขวิ่งห้ากับเลขแปดมาครับท่านผู้ชมก็จับวางกันได้เลยนะครับข้อมูลบนเลขห้ากับเลขแปดครับเราไปดูข้อมูลล่างครับข้อมูลล่างงวดที่ผ่านมาแอดสายน้ำ ให้เลขสองกับเลขห้าครับเลขห้าก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่ศูนย์ห้าครับขวามือของท่านผู้ชมครับสิบหกเมษายนหกสี่แอดสายน้ำให้เลขวิ่งล่างมาเลขสองกับเลขหกนะครับเป็นเลขเด่นล่างครับท่านผู้ชมก็จับวางจับคู่จับชุดกับเลขของท่านผู้ชมได้เลยนะครับแอดสายน้ำก็ให้มาแล้วครับเลขเด่นล่างข้อมูลล่างครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดสายน้ำครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านโชคดีมีชัยในวันนี้เลยนะครับทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ